สระบุรีนะคะก็มีวชิระรักอิสระมนตรีบรรจบและอัศนีอัฐมีนะคะ อาจารย์สมนามณเชียงใหม่เป็นอาจารย์ที่ควบคุมนะคะ
ครับ
จะเห็นว่าถึงแม้เราจะมาแข่งขันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ แต่ว่ามีน้องๆจากทางภาคกลางนะคะ สระบุรีด้วยกรุงเทพมหานครก็มีราชบุรีก็มีนะคะ ก็คือเป็นการแข่งขันชิงแชมป์
กรรมการพร้อมนักบินพร้อม
ภาคกลางนั่นเอง
ครับ
สนาม
นะคะ
1 2
หนึ่งเลยครับ
ค่ะ
นี่โรงเรียนประเทียบหนึ่งนะครับจังหวัดสระบุรีก็เข้าร่วมการแข่งขันหนูน้อยทีวีไทยมาโดยตลอดเหมือนกันนะครับ
ครับ อันนี้ฉายาเขาฉายานักบินก็ชื่อชินจังนะครับ
เออล่ะ
เด็กคนนี้ได้มีโอกาสได้ถ้วยพระราชทานองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใน
10 20
ปีแรกเลยนะครับไปดูงานที่ประเทศจีนมาแล้วด้วยนะครับ
30 รวม 60 คะแนน
การแข่งขันที่เขาชนะเลิศได้ถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราไปครองก็ประเภททิ้งสัมภาระ
ทิ้งสัมภาระ
10
ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นประเภทผาดโผนละ
20 30 รวม 60 คะแนน
โอ้นี่ดาร์บี้ไป2 เที่ยวติดเลยนะครับ
โรงเรียนบ้าน <laughs> อย่างนี้โรงเรียนบ้านด่วนรู้สึกว่าจะใจแป้วแล้วนะครับ
120เข้าไปแล้ว ไม่ต้องแป้วแล้วครับเรียบร้อยไปแล้ว
10 20
นี่
30 รวม 60 คะแนน
นิ่มๆเลยครับอย่างที่อาจารย์บอกคือเป็นเรื่องของ ลำตัวเครื่องบินนะครับขนานกับพื้นดินแล้วก็ทำได้
ครับ
10
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับแล้วลักษณะของเครื่องบินลำนี้นะครับจะมีมุมยกอยู่ที่ประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณ
20 30 รวม 60 คะแนน
4-5 องศาได้
นี่เป็น60แต้ม4เที่ยวติดนะครับ
ครับ
ทะลุโดยตลอดครับดาร์บี้อีกแล้ว
10 20
มาอีกแล้ว
30 รวม 60 คะแนน
ลักษณะของการบินเครื่องบินลำนี้นะครับจะนิ่งนะครับ การทรงตัวจะบินได้ดีเครื่องบินจะไม่ค่อยเอียงซ้ายหรือเอียงขวาเพราะการ
ถึง
ครับ
400แต้มมีอะไรแจกอีกไหมไม่มีใช่
10
อ๋อ 400แต้มเหรอครับ
ไหม
ต้องเบรก
เอา
20
อาจารย์ไว้
เครื่องบินไป2 ลำ
30 รวม60คะแนน
ถ้าได้สัก800คะแนนนี่นะ
เอาเครื่องบินไป
เอาเครื่องบินไปเลยครับ
เอาเครื่องบินไป2ลำมาอีก
อาจารย์ไม่
10
แล้วครับ
กล้าการันตีเพราะว่า 400 คะแนนนี้เกิดขึ้นได้
20
เกิดขึ้นได้
นะคะ
ใกล้หมดแล้วตอนนี้
30 รวม 60 คะแนน
60 โอ้โหไม่มีพลาดเลยนะครับ
กระแสลมเป็นใจด้วยนะครับความเร็วประมาณ 8-9 กิโลเมตรต่อ
ถ้า
10
ชั่วโมง
ได้
10กิโลเมตรได้
20
800คะแนนนี่ผมว่าตีตั๋วไปกลับกรุงเทพสระบุรีให้เลยนะครับ
30 รวม 60 คะแนน
ได้เลย
ประเทศวิทยาคารอยู่จังหวัดสระบุรี
คือให้นั่งเครื่องบินที่ตัวเองบังคับนะคะไป
ครับ
แล้วแต่ละเที่ยวที่เข้ามานี้ถือว่าใช้เวลาค่อนข้างจะน้อยนะครับพอออกจากห่วงสุดท้ายเสร็จแล้วบิน
10 20 30 รวม 60คะแนน
วงแคบเลยนะครับแล้วก็ตีวง
ครับ
ลดระดับลงมาแล้วก็เข้าห่วงมาอีก
คือเขาตีวงแคบเสร็จปั๊บเครื่องบินเขามีมุมยกทำให้เกิดการเสถียรภาพได้ดี
10 20
ครับ
เพราะนั้นเขาจะทำให้มีความรู้สึกว่า
30 รวม 60 คะแนน
เขาบินเครื่องบินได้ง่ายขึ้น
หมดเวลาครับ
โอ้ลืมกดเครื่องคิดเลข
รวมคะแนนกันจนเหนื่อยค่ะคุณอนุวัฒน์
ครับ น่าจะมีหลุดไปเพียงเที่ยว2เที่ยวเท่านั้นเองนะครับที่ไม่ได้ครบ60
ก็บอกแล้วว่าอย่าการันตีนะคะ เพราะว่าทีมนี้เขาได้ 600 คะแนนค่ะ
600 คะแนนโอ้โห
อีก 200 คะแนนนี่อาจารย์
ดีนะ ผม
เขาอ่อนเลยนะ
รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่เด็กไทยเรานับวันก็นับวันนับจะมีคุณภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ในการที่แข่งขันการทำเครื่องบินการสร้างเครื่องบินการบินเครื่องบินเนี่ยเป็นการเพิ่มคุณภาพให้กับเยาวชนไทยด้วย
นะคะ ค่ะตกลงก็ขาดไป 200 คะแนนไม่งั้นได้ตั๋วไปกลับกรุงเทพสระบุรี
ครับ
กรุงเทพ
นะคะ
น่าจะเป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกนะครับที่ผ่านๆมาถือว่าสุดยอดจริงๆเพราะทำคะแนนได้ถึง600คะแนนที่ผ่านๆมานี่ยังไม่